สวัสดีบ้า
วชิมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในช่วงกิน Gibpuri แล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในร้าน Sushi Boy นั่นเองนะคะ ก็ดูอาหารที่กิ๊บสั่งมาเลยแต่ละอย่าง โอ้ย ก็ร้านนี้นะคะ มีทั้งอาหารจานเดี่ยวแล้วก็เป็นอ่าเป็นพวกแบบซูชิจานเวียนนะคะหันไปดูข้างๆเลยค่ะ ซูชิจานเวียนนะคะ ก็จะอยู่โดยราคานะคะ ก็จะอยู่ที่สีของจานนี้สีขาวก็สิบเก้าบาท สีออกเทาๆหน่อยก็สามสิบเก้าแดงห้าเก้าเขียวเจ็ดเก้าลายลายนี้เก้าเก้าแล้วก็ลายแน่นๆนี่ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนั่นเองนะคะ ก็มาดูในจานของกิ๊บแต่ละอย่างกันดีกว่านะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นปลาเป็นปลาโอเบอร์นะคะ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นอ่า มันปูกับปูขาปูขาปูอะไรเนื้อตรงส่วนขาปูที่มันตัวปูตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ อ่า อันจานนี้ราคา เก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึก ราคาห้าสิบเก้าบาท ส่วนอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่เขาแนะนำค่ะ เป็นอ่า ข้าวปั้นหน้าปลาเอ็นกาวะและไข่หอยเม่นนะคะ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นคาเวียร์นั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท เอ๊ะ อันนี้ราคาเก้าสิบเก้า อันนี้ราคาร้อยร้อยสิบเก้า เออจำผิด ร้อยสิบเก้า
เบอร์
ร้อยสิบเก้า อันนี้เก้าเก้านะ อันนี้เป็น ลิ้นลิ้นวัวนั่นเองนะ ซูชิหน้าลิ้นวัว ที่จริงกิ๊บหาพวกอ่า หาพวก อะไรนะ เอ่อตับห่านแต่ว่าไม่เจอนะคะ ไม่เป็นไร ส่วนนี้จะเป็นไข่หวานนั่นเองนะคะ ราคาที่สามสิบเก้าบาท ชิ้นใหญ่ดีนะ ตอนแรกคิดว่านึกว่าสิบเก้าส่วนอันนี้นะคะ เป็นอะไรนะ
ปลาอาจิ
ปลาอาจินะของโทริโทริเขาสั่งนะคะ เป็นปลาอาจิ เป็นมากับเซตนี้นั่นเอง มีไข่ตุ๋นมีอ่า ซุปมิโซะใช่ไหม
ใช่
อ่าเซตนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าเก้า
อุ้ยถูกดีนะคะ อันนี้ร้อยเก้าเก้านะ ส่วนของกิฟต์นะที่กิฟสั่ง เป็นจานเดียวก็คือเป็นปลาหิมะย่างเกลือนั่นเองนะคะ ราคาสามร้อยแปดสิบกว่าบาท แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งจานนั่นเอง โอเคเรามาชิมอะไรกันก่อนดี กิฟคิดว่ากิฟควรจะกินจากราคาเบาๆก่อน ก็คืออันนี้ปลาอบเบรนนะฮะ
อืม
นี่เดี๋ยวอันหนึ่งกิ๊บจะแบ่งให้โทริโทริแล้วกัน อันนี้เราต้องจิ้มอะไรอ่ะหรือไม่ต้องจิ้มแล้ว
ลองกัดครึ่งหนึ่งก่อน กัดครึ่งหนึ่ง
กัดครึ่งนึงก่อนเหรอ ปกติเขากินกันทั้งชิ้นเลยไม่ใช่เหรอ แต่มันดูเหมือนมันมีซอสมาให้แล้วนะ เนาะงั้นเดี๋ยวเราเวลาจิ้มซูชินะให้จิ้มเอาหัวลงนะคะ อย่าเอาข้าวลง นะโอเคนะจิ้มแค่นิดเดียวก็พอโอเคหนึ่งสองสาม คำแม่งใหญ่ว่ะ
ก็บอกแล้ว
อ๋อ ปกติกิ๊บเคยกินแต่ปลาโอแบบดิบเลยนะแล้วกิ๊บก็ไม่ค่อยชอบปลาโอเท่าไหร่นะคะแต่นี้มันเป็นแบบ burn มันก็อร่อยดีอะแต่ว่า มันก็ยังมีความคาวที่กิ๊บไม่ค่อยชอบอยู่ดี แต่ว่าด้วยความที่ว่ามัน burn นิดนึงเนี่ยมันทำให้กินง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวกิ๊บก็ชอบแซลมอนมากกว่าอยู่ดีอันนี้ของโทริโทริไหมเราจะให้โทริโทริลองเลย
จริงๆบ้านผมนี่จิ้มเข้าไปทั้ง จิ้มแบบจุ่ม
ไม่ได้ไม่ได้
จุ่มลงไปเลย อัพ
รีบเอาขึ้นสิต่อป้า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ดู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 โทริโทริ โทริโทริทำไมเธอทำอย่างนี้
ไม่ได้ตั้งใจ
ไปแล้วนะเจ็ดสิบเก้าบาทของ Gibpuri นะ
เละ อยู่ร้านก็เละอยู่นี่ก็เละเอาเปล่าๆเลยกัน
กินข้าวได้นะข้าวนี้ก็ได้เธอ
ไม่เป็นไร
หย่ำหย่ำหย่ำเป็นไงมั่ง เค็ม ทำหน้าจริงจังมาก
ว่าไงดี มันมีความคาวอยู่หน่อยๆแล้วก็มี ไอ้ส่วนที่ burn มันก็ ออกเค็มๆอร่อย
อืมแต่มันก็ยังคาวเนาะโดยส่วนตัวชอบระหว่างแซลมอนกับปลาโอชอบอะไรมากกว่ากันคะ
ใช่ แซลมอนอยู่เหมือนเดิม
เนอะ ตอนนี้ชิมเลยค่ะข้าวข้าวคลุกซีอิ๊ว
ข้าว ข้าวชุบโชยุ
งับ
เดี๋ยว ก็เค็ม
เค็มตาปิด
ไว้นี่อ่ะไว้นี่อ่ะ
ไว้นี่แหละโอเคกองไว้อย่างนั้นนะคะต่อมาที่เราจะมากินเอาวันนี้ละกันนะคะเมนูที่แพงเป็นอันดับต่อมาก็คือ เป็นลิ้นวัวนั่นเองลิ้นวัวนะกิ๊บคิดว่าลิ้นวัวไม่จำเป็นต้องจิ้มค่ะเพราะว่าเขาราดซอสมาให้อยู่แล้วมันจะลุ่ยอะค่ะจากแรงคีบ
แบบเมื่อกี้ไง
โอเคหนึ่งสองสาม อืมอร่อยมาก ฉันว่าเธอชอบแน่
หืม
อืม ลิ้นวัวมันไม่เหมือนเนื้อวัวค่ะมันไม่แข็งมันไม่เหนียวแต่มันกินแล้วมันจะดึบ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 เหมือนเรากินอืม
เยลลี่
ไม่ใช่บ้าเหรอ กินแล้วมันดึบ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 เหมือนเรากิน เหมือนเรากินหนังไก่อ่ะ
หนังไก่อ๋อ
อืมแต่ว่ามันมันหวานนะซอสเขาหวานมากนะคะแล้วก็ลิ้นวัวมันจะดึบสู้ๆคือแบบมันไม่เหนียวคือแบบปกติเรากินเนื้อวัวใช่ไหมมันจะเหนียวมันอะไรเงี้ยแต่ปกติกินไม่กินนะกินไม่ชอบกินเนื้อวัวนะคะคือสีด้วยแหละแต่ว่าบางทีก็ชอบกินสีอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตก่อนอะไรเงี้ย
ลองเลยค่ะคิดดีๆนะเธอไม่ต้องจิ้มแล้วนะอันเนี้ย
อืม หน้ามันก็จะร่วงอยู่เลย
เอาล่ะ
มันจะร่วงอ่ะ นั่นไง
อ่ะคีบเข้าไป งำตามเข้าไปเลยอันนี้ตามเข้าไป น่าจริงจังมากเวลาเคี้ยวแบบ อืมมันคืออะไรกันแน่นะอ๋อที่อยู่ในปากนี้มันอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำลัก
รสชาตินี้ กินเข้าไปอืม
เดี๋ยวพ่นออกรายการเลยเนี่ยพ่นทั้งปากเลย
ทำหน้าจริงจังว่ะ เป็นไงบ้างคะหวานไหม
มัน หวานนะแต่ว่าถ้าเทียบกับหนังไก่หนังไก่นุ่มกว่า
ใช่หนังไก่นุ่มกว่าค่ะอันนี้มันจะแบบมันจะแบบเหมือนเด้งเด้ง
แต่ว่าอันนี้ให้ความรู้สึกแบบมันเคี้ยวแล้วมันยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย
อืมเนาะมันแบบเหมือนมันแบบมันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันต้องมาลองกินดูมันแบบมันเด้งเด้งเหมือนเราเล่นบ้านบอลอ่ะเราให้
ใช่ มัน
reaction แบบนี้เราเข้าเรากำลังเราย้อนไปในวัยเด็ก แล้วเราก็วิ่งเข้าไปกระโดดในบ้านบอลดึงดึงดึงตอนนี้เราวิ่งไม่ได้แล้วไงเราโตเกินไปแล้วว่า
เดี๋ยวนะเราโดนบ้านบอลกิน
ต่อมานะคะที่กิ๊บจะกินก็คือเป็นขาปูกับมันปูนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะต้องจิ้มแหละกิ๊บว่านะ จิ้มนิดนึงนะคะปึ๊บ เดี๋ยวว่าพอ พอไหมเนี่ย น่าจะพอแหละนะคะเพราะว่า
มันปูเขาว่าคาวนะเพิ่มอีกหน่อยไหม
เหรอ
อืม
ขอชิม แต่มันปูหน่อยนะ อยากรู้ว่ามันยังไง
เป็นไงอ่ะ
เหมือน เหมือนเรากินไข่ปลาทูอ่ะ
ไข่ปลาทูเหรอ
เธอก็จิ้มของเธอก็ได้นะเธอ
ขอโทษ
เหมือนกินไข่ปลาทู
นั่นสิ
มามาลองมาดูนะคะ กินไปกินมารู้สึกเหมือนเรากินมันกุ้งเลยอ่ะ
มันกุ้งเหรอ
มันไม่ค่อยต่างกัน แต่ว่ามันคาวกว่า ถ้าเทียบกับ
อ๋อ
มันตรงส่วนหัวตรงส่วนมันของหัวกุ้งนะกิ๊บชอบมันหัวกุ้งมากกว่า
อันนั้นมันจะมันๆแล้วแต่มันไม่คาวมาก
อืม แต่อันนี้มันจะคาวมาก แต่มันก็มันๆนะ
อืม
หรือส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่า ไม่เลว ไม่เลวแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่มา
แล้วทำไมชิ้นผมมันต้องแบบเป็นแบบ ดูดิ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ อ่า
ทุกทีดิ
เราก็ทำอย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วเราก็แตะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ เราก็
รู้ว่ามันคาว
จึ๊บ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  จริงๆปกติจะมีแบบ อ่า พวกผักดองหรืออะไรเงี้ยค่ะออกมา จึ๊บทำ
ความรู้สึกแรกที่เอาเข้าปากอะ โคตรคาว เพราะมันโดนเพดานปากจะว่าไงดีถ้าเกิดมีแต่มันปูล้วนๆแล้วไม่มีขาปูนะบอกเลยไม่อร่อย
ไม่ได้
มันคาวโคตร
ใช่ข้าวไป ลองกินนี่ก่อนไหมปลาหมึกของเธอ อ่ะกินปลาหมึกของเธอกันเลย
อันนี้เป็นปลาหมึกดิบชอบมาก
ธรรมดา
ใช่ เพราะมันธรรมดาเลยชอบ เอา
ใครเขาจิ้มมันอย่างนั้นล่ะ
แล้วมันก็ลงไปมันลื่นเข้าใจไหมว่ามันลื่นอ่ะ
เค็มตาปิดแน่เลยค่ะอันนี้
ปกติก็กินเค็มแล้วไม่เป็นไรหรอก
ปกติเค็มๆอยู่แล้ว งับ
ดิ้งดิ้ง เหงื่อซุ่ม
เป็นไงเค็มไหมคะ
เค็ม วาซาบิมีไม่เค็ม
บางทีปลาที่แต่ละอันที่เอามาใส่วาซาบิค่ะมันไม่มันไม่เหมาะ
แบบไหน อืม
คือมันไม่เหมาะคือของคืออันนี้แนะนำแนะนำนะคะ เราไม่ควรเอาวาซาบิใส่ลงไปในนี้นะห้ามเด็ดขาดนะคะ มันไม่มันเพราะว่าปลาบางชนิดนะคะ มันไม่เหมาะกับวาซาบินั่นเอง แต่ว่าบางชนิดที่เหมาะกับวาซาบิก็ให้เราตักวาซาบินะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ที่อยากจะกินเอามาวางไว้โปะไว้ข้างหน้าข้างบนอย่างนี้ แล้วเราค่อยจิ้ม เราจิ้มโดยการเอาชิ้นปลาลงนะคะ อย่าเอาข้าวลง
มันลื่นอ่ะตะเกีย
ใช่ค่ะ
ลื่นมากเลยนะ เลย
โอเค นิดนึงนะ โอเคอืม
เป็นไงเคี้ยวหนุบหนุบหวานหวาน
หวานแล้วก็คือกิ๊บเป็นคนที่ชอบกินวาซาบิอยู่แล้ว กินเข้าไปแล้วมันก็ โอเคแต่สำหรับกินนะปลาหมึกของปลาหมึกมันเข้ากับวาซาบินะแต่สำหรับคนอื่นกินไม่แน่ใจนะ นั่นแหละค่ะ ต่อไปเป็นชิ้นที่แพงที่สุด แต่นี่คือมีชิ้นเดียวนกคงหมด
หึ
แต่ว่าจะกินยังไงดี
ขอชิมคาเวียร์หน่อยเห็น
ไปค่ะลองชิมดูเลยคาเวียร์
ทำไมมัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
อืม
ไข่ปลาคาเวียร์จะเค็มๆไหม
เค็มเค็ม
ใช่จำได้ว่าไข่มันจะเค็มกว่าไข่กุ้งนะคะลองชิม
เค็มกว่าไอ้เจ้าไข่แซลมอนนะครับประมาณนั้น
เคยกินอยู่กิ๊บเคยกินอยู่นะคะแบบว่าแล้วกินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไข่ปลาคาเวียร์ ส่วนนี้จะเป็นหอยเม่นค่ะ ไข่หอยเม่นเนี่ย
อืม ไม่ชอบโอ้โหโคตร
ทำหน้าแบบว่าแย่มาก
แบบมัน
ทำหน้าแบบเมื่อกี้น้องเขานักกินโทนี่โทนี่เขาทำหน้าแบบเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
แล้วมีน้ำจิ้มก็กินได้นะแต่แต่หอยเม่นเนี่ยบอกเลยต้องใส่ แม้นกินไม่ได้
ใช่ค่ะพอหอยเม่นนี่ค่อนข้างจะแบบ แปลกๆเลยกิ๊บไม่ค่อยไม่ค่อยชอบไม่เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ว่า ตอนนั้นมันกิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดเท่าไหร่เลยกิ๊บเลยมาลองกินที่นี่ดูบ้างนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นครีบของปลาตาเดียวนะคะอันนี้หอยเม่นแล้วก็ไข่คาเวียร์ดูดิว่าทั้งสามอย่างรวมกันในหนึ่งคำนี้มันจะ กินหมดยังไงวะโอเค ไม่ชอบหอยเม่นเลย
บอกแล้วเป็นไงหอยเม่น ของดี
คือหอยเม่นอ่ะน้องๆอาจจะอยากกินอยากรู้จังเลยมันรสชาติอร่อยไหมทำไมมันแพงจังเลยมันต้องอร่อยมากๆเลย
<laughs> ใส่หน้าแบบนี้รู้เลย
คือแบบ บางทีนะคะ ของแพงไม่ใช่ว่ามันจะอร่อย มันแค่หายาก อร่อยเลย
มันทำยากหายาก
แต่ว่าเอ็นกาวะอร่อยจริงนะกรุบๆดีแต่ว่า แต่ว่าหอยเม่นกิ๊บไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบหอยเม่นอ่ะ กินกินกี่ทีก็ไม่ชอบ เรามาลองกินไข่ตุ๋นกันบ้างดีกว่า
อืมเอาไปเลย
ไข่ตุ๋นของเขาไม่เหมือนกับไข่ตุ๋นของยูอินะคะ
เยอะอีก
เพราะว่ายายูอิเนื้อเนียนมาก แต่ของเขาดูแบบ หืม
<laughs>
อะไรอ่ะ ผงต่ำนะ เค็มจัง
เข้มเหรอ
เค็มเค็มไปหน่อย ลองกินดูดิ ตักไข่หวานเธอได้ไหมเนี่ย
ได้
คือ
หึ <laughs>
โอเคนั่นไป
ไม่เป็นไร เบอะมาก ตัดครึ่งเลยมีข้าวอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีข้าวอยู่ตรงกลางด้วยเหรอเนี่ยอ๋อ
ใช่ เสพติดไข่หวานนะนี่
เป็นปกติฉันเป็นคนไม่กินไข่หวานเลยหรือวะ
อร่อยเหรอ
ไม่ชอบ โอ้ยเสียดายอ่ะ
<laughs> ล่วง
เสียดายอ่ะ
เดี๋ยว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 เอาเอาข้างบนก็ได้ข้างบนตีมือเลยี
เสียดาย เอ้ยอย่าต เนี่ยโอเคต้องจิ้มไหมเนี่ยไว้
อ่าหน่อยหนึ่ง
จะดูดิมันมันเละเทะอย่างเงี้ยทำไมนกกินเละเทะอย่างเงี้ยทุเรศ
รู้สึกว่าไอ้คนที่ตัดตะกี้ผม เนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ
อึ๊บงำ ถึงจะต้องแบ่งเป็นสองคำเลยอ่ะ
ใครยัดเข้าไปทีเดียวได้มั้งอ่ะ
มันใหญ่จริงๆนะเนี้ย
ใช่
สามสิบ เก้าบาทนะ ก็ตกคำนี้คำนี้สี่สิบบาทก็ อืม อันนี้คือปลาอะไรนะคะ
ปลา อาจิ นี่ไหม
มันแห้งจังเลยอ่ะ
ตักให้ รอจนแห้งเลย แห้งมาก อืม
วางไว้
มันไม่มีอะไรจิ้มแล้ว
ไม่มีวางไว้ในจานเลยค่ะ ไหนลองซิชิมหน่อย
แต่ว่าลำบากมากในการกิน
รู้สึกเหมือนเราเป็นปลาเลยค่ะ
ถามว่ามันเหมือนอะไรนะมันเหมือนปลาช่อน
ปลาช่อนเนาะ
ปลาช่อนปลาช่อนย่าง
เอ่ม หืม
เหมือนไหมปลาช่อน
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนจริงๆว่ะ จริงๆแล้วเขาเอาปลาทอดมาย่างให้เราหรือเปล่า
<laughs> ปลาช่อนบ้านใครตัวแค่นี้
ตัดต่อพันธุกรรม
เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม่เรามาลองกินอันนี้ดีกว่า
ข้าจะต่อพันธุกรรม
ปลาหิมะนะคะ
อืมไปหิมะ
กินส่วนไหนดีที่ปลาหิมะจะสังเกตนะเนื้อมันจะนิ่มมันจะขาวนะคะแล้วก็เนื้อนิ่ม
แต่สู้ความขาวดอลลี่ไม่ได้
ชอบจังเลยปลาดอลลี่เนี่ย
ใช่
นี่ค่ะปลาหิมะอันนี้เป็นหิมะย่างย่างเกลือนะคะ
เป็นไงบ้าง
อืม เนื้อมันจะนิ่มมาก อืมชอบ
เฮ้ยอันนี้ชอบ
ใช่ไหม
มันหวานหวานเค็มๆ
มันถึงได้แพงไง
แล้วก็แบบ เหมือนรวมรสอะ
แต่ว่าอันเนี้ยสู้ปลาไหลไม่ได้
อะไรไม่เคยกินโว้ย
ไว้เดี๋ยวพาไปลอง อร่อยดีนะคะเราลองจิ้มดูดิ
ลองหน่อยเหรอ
อืมจิ้มแต่นี้ก็อร่อย กิ๊บเชื่อว่าใส่มะนาวก็อร่อยเหมือนกัน คือปลาหิมะนะคะค่อนข้างจะราคาแพงอยู่เหมือนกันนะคะชิ้นนี้สามร้อยกว่าบาทสามเกือบสี่ร้อย รวมข้าวด้วยก็สี่ร้อยนะคะ ชิ้นนี้
อืมเข้าอยู่เค็มๆก็เข้า
ใช่ไหม
กินเปล่าๆก็เข้า
ใช่ ชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวกิ๊บขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะคะสำหรับปลาหิมะ
เทียบกับปลาช่อนแล้วแบบ
ราคาต่างกันต้องเท่าตัวเธอ
อืมแต่ปลาช่อนมันแห้งมากเลยนะแห้งแบบรสชาติก็ดันปลาช่อนเนี่ย
อืม <laughs> มันเป็นอาปลาอาจีไหมเหรอ
อืม เกิดไม่สมปลาอาจิ
เออเหมือนปลาช่อน ปลาช่อนชนเขื่อนนี่โอ้น่ากินนี่นะคะพี่พนักงานเขาเอาอันนี้มาให้ค่ะอันนี้เป็นซอสหวานนะคะเขาบอกว่าให้ลองกินอย่างนี้ดูน่าจะอร่อยขึ้นนะคะ กินหน่อยก็ได้ นี่ลองดูกันค่ะ อืม อร่อย อืมมันกินปลาหิมะนะคะ กินได้แค่กับอันนี้แล้วก็อันนี้เลยแต่ไม่เหมาะกับมะนาว
ใช่
กินเปล่าๆก็อร่อยกินกับซอสหวานก็อร่อยซอสเค็มก็อร่อยกับกับมะนาวไม่โอเคอย่าอย่าใส่นะ
คือมันเป็นรสชาติละเอียดอ่อนอะ
กินแล้วแบบ อืมใช่มันเป็นรสชาติละเอียดอ่อน
ประมาณนั้น
มันเหมาะกับอันนี้มากกว่าแต่อันนี้มันแบบ
เทียคู่
กินแล้วแบบ what กินแล้วแบบ what เลยอ่ะ
คือเหมือนมันไปกลบรสชาติแบบรสชาติความหวานของมันอะ
ใช่ เออทำให้มันเหมือนแบบมันมันอะไรไม่รู้ที่มันไม่โอเคมันดีดออกมา
อืม
อืม เอานะคะตอนนี้นะคะก็เหลือเป็นของหวานแล้วนะคะเป็นนี้เป็นโมจิรสนมนี่ตอนแรกกิ๊บสั่งเป็นโมจิรสถั่วแดงนะคะแต่ว่า มันหมดอ่ะก็เลยไม่เป็นไรโมจิรสนมก็ได้ค่ะอันนี้คือเขาผ่ามาให้เลยนะคะน่าจะเย็นมาก แข็งโป๊ะเป๊ะ
แข็ง
นี่นะแต่ก่อนที่จะกินในนี้นะคะเดี๋ยวกิ๊บขอสรุป สรุปพวกนี้ก่อนแล้วกันนะคะบอกเลยว่าสิ่งที่กิ๊บสั่งมานะคะเอาเป็น เป็นจานๆก็ได้ เมนูที่คิดว่าเด็ดที่สุดก็คือลิ้นวัวนั่นเองนะซูชิหน้าลิ้นวัวกิ๊บรู้สึกว่ามัน มันนิ่มและเด้งสู้เด้งสู้อยู่ในปากแล้วมันดึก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 แล้วแบบ หวานอร่อยด้วยนะเข้ากันมากส่วนเมนูที่ไม่ชอบเลยก็คือไข่หอยเม่นเนี่ยแหละกินแล้วแบบ แพงก็แพงนะแต่ว่ากินรู้สึกมันความคาวของเขาแบบ รับไม่ได้รับไม่ได้เลยค่ะส่วนไอ้อ่า มันปูมันก็คาวนะแต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไข่หอยเม่นแต่ไข่ไข่หอยเม่นนี่คือหน้าตาออกเลยใช่ไหมล่ะตอนกินเข้าไปแบบหน้าออกเลยคือแบบตอนนั้นอยากจะถ่ายหน้าโทริโทริมาก
ใช่ เดี๋ยว
โทริโทริเขามีความเกย์อยู่ในตัวนะเขาก็เลยชอบกินอะไรสีม่วง
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าพวกเยลลี่เนี่ยกินสีม่วงคือเด็ดสุดเพราะอะไร
มันคือรสองุ่นครับ
อืมทำไมชอบรสองุ่นอ่ะ
คือตัวองุ่นเนี่ยไม่ชอบไม่ค่อยชอบครับแต่กินได้แต่ว่าตัวที่เป็นเยลลี่สังเคราะห์เนี่ย
อืม
รสชาติมันจะหวานความหวานขององุ่นเหมือนดึงความหวานออกมาครับผม
อ๋อโอเค
แล้วมันทำให้แบบฟิน
อ๋อ เห็นกิ๊บกินโมจิของกิ๊บหวานแล้วกันนะคะ อืม
แข็ง <laughs> แน่นอน เขียวเข้าไหม
ค่ะ ทำไมแถมอะไรมาให้ด้วย
มันคืออะไร
มันคือ ยำ ไม่ใช่ดิมันคือสลัดแซลมอน อ่าใช่ค่ะ
อย่าเอาของหวานมาจิ้มกับของคาวใครสั่งใครสอน
สลัดกิม สลัดกิมจิแซลมอนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมลอง เข้าไปไหม
อ่าเอา อืม รสชาติมันดูเกาหลีไปหน่อยซึ่งคิดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือน่าขอบคุณทางร้านมากเลยนะคะที่เอามาบริการให้
และอันนี้คืออะไร
กิมจิค่ะ
กิมจิ
อืม อืม
โฟกัสสิ เออเนี่ยครับผม
อืม
สังเกตให้ดีมันจะมีเม็ดแบบเม็ดแตงแตงงาขาวนะ
อือฮึ
ครับปกติคือจะกินแซลมอนเนี่ยเป็นรูปแบบขาวๆใช่ไหม
มันจะหวานใช่ไหม
เค็มๆแบบเค็มๆนะกินเค็มๆแล้วมันจะออกรสชาติดี แต่นี่คือมันหวาน
อันนี้เป็นตาโอหรือเปล่าแซลมอนเนี่ย
หืมมาโอเหรอ
อืม
สีมัน
สีมันเข้มอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใน อ่าในกิมจิอะไรเงี้ยนะคะ
อืม แต่คือ
เรามากินกิมจิกันดีกว่า สำหรับคนชอบอาหารเกาหลีนะคงจะชอบแต่กิบ อืม แบบว่าขอว่า
แต่รู้สึกว่ากิมจิเนี่ยอืมพอมากินกับไอ้คู่ไอ้เจ้าแซลมอนเนี่ย รสชาติคาวของแซลมอนมันหายไปเลยนะแล้วได้หวานมาแทน
อืม อืม แต่ทำไมชอบกินจืดอยู่ที เรามาลองกินเยลลี่ของนกกันบ้างดีกว่าค่ะ ของโทริโทริกันบ้างดีกว่า ไอ้สครีมเขาเนื้อแบบว่าหยาบดีอ่ะ นี่เหรอ
เป็นไงมั่ง
ก็ดีนะ
ลองกินแยกดู
อืม ไม่เลย ฉันอยากให้เธอลองชิมอันนี้ดูว่าอืมแต่ก่อนเดี๋ยวก่อน ส่วนเมนูที่ ไม่ชอบอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะ เป็นปลา
อาจิ
ปลาเนี้ย กินไม่หมดเห็นไหมคะ คือมันค่อนข้างแข็งแล้วเหนียวไปหน่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ที่ชอบคือปลาหิมะ
ใช่
จะเนื้อนิ่มมาก แต่ว่ากิ๊บแนะนำว่าถ้าถ้าอยากจะโดนแบบอลังการความฟินจริงๆ ก็คือต้องกินปลาไหล แต่ว่าปลาไหลค่อนข้างจะราคาสูงอยู่นะคะ แต่ว่ากิ๊บไม่ได้สั่งมา จริงๆว่าจะลองสั่งให้โทริโทริกินดู แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวงบหมด ก็เราเอาแค่นี้ก่อนละกันอะไรเงี้ย
ทำร้ายกัน
อืม เพราะว่ามันหกร้อยกว่าบาท มาชิมดู โมจิ ยำ
ลบก่อน
อ่ะเหลืออะไรเสียวฟัน เสียวฟันใจ อร่อยนะโมจิ
แต่โอนะมันแบบเข้าปากแล้วมันค่อยๆละลายอะให้โมจิกับไอติมค่อยๆละลายในปาก
อืม มันนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มหนับ ฉันฉันสำหรับฉันฟินนะ ฉันต้องใส่แบบว่า ละอองดาวระยิบระยับลงไปในเอฟเฟกต์ไหมช่วงที่เธอ dead air อยู่เนี่ย
ฟินมากจริงๆนะครับ แต่คืออยากจะรับรสไงแบบระหว่างนั้นไม่อยากจะพูดอะไรเลยอยากจะรับรสแบบให้มันรู้สึก
อ๋อ
สุดยอด
เพราะเราไม่สามารถทำแสดง reaction ออกมาให้ได้เห็นได้แบบ โอ้ยไอโซล่าโอ้ย
อันนั้นก็เกินไป
ไอโซล่าไม่เกินเหตุ
คนมองทั้งร้าน
อ่าชิมนี่เลยค่ะ
มาลองกินแยกก่อน
ยำ คือบอกตรงๆนะคะว่าโทริโทริเขาเป็นคนที่ชอบกินของหวานมากของหวานที่แบบเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะเชอเยลลี่ไอติมแล้วก็แบบพวกมัสเมโล่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทริโทริเขาชอบมาก
อะไรเล่า
ผิดวิสัยของผู้ชายนะคะ แบบมัสเมโล่สีชมพูรูปหัวใจเงี้ยเขาแบบอ้ายยายยกินกินกินกิฟนี่มองตาปิบๆเลยบอกฮะ อะไรวะ
อะไรเล่า
กิฟนี่กินโกโก้คันนะ <laughs> กิฟกินพวกโกโก้คันอะไรพวกเนี้ยเออแต่เขากินมัสเมโล่รูปหัวใจเงี้ยเออ แล้วก็แบบบางทีก็กินจุปะจุปปีโป้หวานเย็นอะไรเงี้ยคือแบบกินอะไรของเขาวะเนี่ย
เอาของพวกนี้จำกัดอายุที่ไหนเล่า
เหรอ
ใช่
กินเด็กมากเลย เด็กผู้หญิงด้วย กินเป็นคนที่กินอาหารได้เด็กผู้หญิงมากบอกเลย
แบบรสชาติมันไปคนละทาง
อะไรมันจะสู้โม โมจิของฉันได้ล่ะ
ใช่เพราะแลกกัน
เฮ้ยเดี๋ยว กินอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ
คนละสองเหรอผม
อืมช้อนสองก็ได้ค่ะ
หาชิ้นเล็ก
ยำ โอเคมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม
<laughs> บอกแล้ว
ดูความสายตา
นี่ใส่แว่นดำนี่โคตรเถื่อน
โอเคนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว สรุปราคาให้ดูหลังคลิปละกัน หรือไม่ก็ตอนจบนะคะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของที่ยังเหลืออยู่นะคะ
ใช่
สักครู่นึง ดูค่ะ บินจะมาละหายไปกับตังค์ที่เอามาจ่ายนะคะอาตังค์ที่เอาไปจ่ายนะคะ ก็สรุปค่าอาหารทั้งหมดนะกิฟให้ไปพันห้าทอนมาอ่าหกสิบ ห้าบาท ก็ค่าอาหารทั้งหมดหนึ่งพันสี่ร้อยเท่าไหร่นะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าบาทมั้งคะ แล้วก็มีลูกอมมาให้หนึ่งพันสี่ร้อย
สามสิบสี่
สามสิบสี่บาท โอเค ไม่เป็นไรกิฟให้เขาก็ได้ นี่เขามีแวตไหมเนี่ย
หืม น่ามีวะ
มีนะเก็บ
ปกติคือแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พื้นฐาน
เก็บละเก็บละ โอเค มีลูกอมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็
อ่ะเอาลูกอมไว้ให้เขาแล้วกัน
ขอบคุณทางร้านที่ เอาเมนูนี้มาให้นะคะ โอเค ก็ แต่ว่ากิ๊บก็ไม่ชอบอันนั้นจริงๆนะ
ปลาทู ปลา
ปลาทู
อาจิหรือสั้นๆว่าปลาทู
โอเค โอเคนะเก็บเก็บเก็บอันนี้หน่อยค่ะ มันคือปลาทูญี่ปุ่นนั่นแหละ ปลาเจียอืม เอาปเก็บตังค์
ครับ
โอเคค่ะ ก็ คลิปของวันนี้นะคะ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็คอมเมนต์เยอะๆแชร์เยอะๆ แล้วก็กดไลค์เยอะๆ แล้วก็ดูเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าหาก ดูกันเยอะๆอะไรเงี้ยกิ๊บก็จะมีตังค์มากินต่ออะไรอย่างเงี้ยโอเคนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ชอบอย่าลืมกดไลค์นะ บอกอีกทีนึงนะ บ๊ายบายค่ะ
ปลาทู